นี่มอไซค์นะคะ เราก็จะไปแบบซิ่งซิ่งภาษาสาวโสดแบบซบก้อยเก่าอะไรอย่างเงี้ย เย็นมาก ทุกคนคะตรงตอนนี้
เจอพี่สองคนนั้นไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอา
หายไปเลยเนี่ย
เอา
พี่ได้ไม่ดูแฟนแฟนล่ะ
ไปตามหาเลย
โอ้รถก็ยิงจอดไกลอ่ะ
สงกรานต์รถก็เยอะอีก อืม
มาแล้วมาแล้ว
ตอนนี้นะคะ ฟอร์มกำลังจะพาพี่ดาวหนีพี่นัทไปเที่ยวค่ะ
กำลังจะหนีนัดไปเที่ยวนะคะทุกคนดาวเอามอเตอร์ไซค์มาด้วยนะนี่ขับมากับน้องฟอร์มสองคนนะคะเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะฟอร์ม
พร้อมแล้วค่ะ ที่เขาเล่นน้ำกันข้างหน้าเนี่ย
ก็เที่ยววันสงกรานต์นะทุกคนตอนนี้
เออเนาะ ขี่เที่ยวไปแล้วก็โดนสาดเองแหละ
เออเที่ยวตามภาษาสาวโสดอะทุกคน
อยู่ตรงนั้นอะยังไม่รู้เลย
เออตอนนี้อยู่นู่นนะนู่นนี่สีแดงๆกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นะคะ
อ้าวอาหารมาแล้วทุกคน นะครับผมโหยโอ้ยนี่นี่นี่โชว์เอว step เอวหน่อยปึ๊กปึ๊กปึ๊กนี่
ผมมาดูมันเป็นพิเศษเลย
วันนี้เรามาชิลนะครับผมก็คือแบบว่าเรามาเที่ยวเอารับบรรยากาศธรรมชาติอีกแล้วนี่เรามีทุกคนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดาวกับฟอร์มเนี่ยไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวมานะครับผม
รู้จักไหมครับตับส้ม
เอาแล้วแฟนเก่าเราไปไหนอะ
ไปไหนไม่รู้
เอ
น่าจะเข้าห้องน้ำ
แฟนเก่าแฟนเก่าแล้วดาวไปไหน
โอ้พี่พอเถอะไม่หามไม่หาม
เออทุกคนดาวหายไปไหนวะเนี่ยในชิมนี้ตายไหม
ห้องน้ำนานจังครึ่งชั่วโมงอ่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าตายไม่ตายอ่ะ
เออ
ถ้าตายก็ไอ้เจตายก่อน
เอา
ตายไหมวะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยทุกคนโอ้ my god เฮ้ย เฮ้ยชักว่ะ เฟิร์สปั๊มหัวใจ
ตายก็ได้ก็ดี
อร่อยสัตว์
โอ้ ไม่ช่วยผมอะไรเลยอ่ะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
อ่า
แสดงว่าพี่ไม่รักผม
นั่นแหละ
เข้าใจถูก
แล้วตอนนี้เราก็แอบออกมา โอ้ยน้องฟอร์มไม่ได้เจอนานแบบสวยขึ้นมากเลยอะ น่ารักอะเออน่ารักอะจีบได้ไหม
จริงเหรอ จีบได้พร้อมแต่งเลย
นี่ <laughs> นี่มอไซค์นะคะเราก็จะไปแบบซิ่งซิ่งภาษาสาวโสดแบบซบก้อยเก่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอเค
พร้อมแล้ว
เออนี่ดาวจะให้น้องฟอร์มเป็นคนขับนะคะเดี๋ยวดาวจะถือกล้องเนี่ยตรงข้างหน้าเขามีซุ้มกันด้วยนะทุกคน
ด่านแรกก็น่าจะโดนละ
เออเขากำลังเล่นน้ำกันอยู่อะเดี๋ยว
มาแล้วนะ
เออ
เก่ง
ปลอดภัยนะ
ปลอดภัยเชื่อใจได้
พี่ดาวจะปลอดภัย อุ้ยอุ้ย
ใครนะ
ใครมากรีดอะไรวะ
ใครอ่ะ
นี่ไง เขากรีดทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้
เออนี่เราก็จะไปเที่ยวตามภาษาสาวสวยอ่ะทุกคน นี่ทุกคนโห ซิ่งซิ่งมาละเย็นเย็นเย็น อุ้ยอากาศดีมากเนาะฟอร์มเนาะ
โคตรดีอ่ะ
เออ นี่เราจะขับไปที่ตัวเมืองเลยเนาะ
ใช่
อยู่กับน้องฟอร์มนี่ปลอดภัยชัวร์ใช่ไหม
ปลอดภัยที่สุด เชื่อใจได้
โอ้โหน้องฟอร์มหมอบอ่ะ อุ้ยสายแล้วสายแล้วสายแล้ว เออเคได้อยู่ โอ้โห ทุกคนโทรศัพท์แตกเลย ทุกคนคะเมื่อกี้คือโทรศัพท์ปลิวเลยอะแต่ว่าปลอดภัยนะทุกคน
ใช่มันมันไม่แตกอะ
เคสโทรศัพท์ช่วยได้
ตกแรงมาก แต่ว่าไม่เป็นไร ไปต่อค่ะ
แล้วฟอร์มไปไหนเนี่ย ฟอร์มกับพี่ดาวไปดูในห้องน้ำดิอยู่ไหม ตามมากันนะลองไปดูไปดู ไปดูกันเลยมันนานแล้วเนี่ย หายไปไหนไม่รู้เนี่ย ตกส้วมตายวะ เจอไหมเจด
เจอพี่สองคนนั้นไปไหนไม่รู้อ่ะ
เอา
หายไปเลยเนี่ย
ไปหาเลย
โอ้
เอา
พี่น้าไม่ดูแฟนแฟนล่ะ
เอาก็ไปกับแฟนเก่าเราอะ
เดี๋ยวพี่น้าลองโทรหา
ไม่ติดอะทุกคน นานมากแล้วเนี่ย
โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆหรือนิ่งโคตรวิ่ง
อาการเป็นไง เย็นมาก ห้ามไปไหนเป็นเด็ดขาด ขอเป็นแฟนได้ก็ครับ
ขอเป็นแฟนนะคะ
เนี่ยซะ เย็นไหม เริ่มหนาวแล้วตอนเนี้ย
ไปไหนนานจังวะ
เออนานไหมนานเห็นไหม
นานอยู่นะ
นั่นสิแล้วอาหาร
เออ
สองชั่วโมงแล้วนะ
ก็มาเนี่ย
เฮ้ย
นานมากเลย
สั่งมาอาหารแห้งหมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปหาก่อนอะไรวะไปไหนก็ไม่บอกเราได้บอกเจดไหมฟอร์มอ่ะ
ไม่ได้บอก บอกว่าไปเข้าห้องน้ำแค่นั้นอะ
พี่ดาวไม่บอกเหรอ เอ้าเออก็บอกงั้นอะไปถ่ายรูปกันเปล่าเดี๋ยวลองถามเจ้าของร้านกันไหม
แล้วไปไหนกันไม่รู้ มันทำไมถึงนานเนี่ยถ่ายรูป
เอ้า
ไม่ใช่ละมั้งพี่
งงเลย ไม่ใช่พากันหนีเที่ยวอีกนะตั้งแต่น้องเอิญละ
แปลก พี่ดาวพร้อม
เออเจดหาดิ ข้างล่างนี้เปล่า ไม่มีอ่ะ เออก็ไปโต๊ะของคนอื่นหมดอ่ะ
เออ
ยุดมีไหม
ไม่มี
ไปไหนเนี่ย ห้องน้ำก็อยู่ฝั่งนี้ ห้องน้ำหญิงก็ไม่มีคนอยู่ผมงงมากเลยเนี่ย เออแล้วที่นี่ก็กว้างมากเลยโคตรกว้างกันทุกคน เจเจอไหม
ไม่เจอ ไหนไม่รู้อะไปไหนกันเนี่ย
เจแล้ว แล้วถ้าพี่ดาวหายไปอย่างงี้แล้วยังไงอ่ะ
นั่นนี่พี่
ปวดหัวเลยอ่ะดูน้องเศร้าเลยเนี่ย
ไปไหนไม่เคยบอกอ่ะ
โอ้ เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมถามเจ้าของร้านนะบอกว่าเห็นดาวกับฟอร์มไหมเขาบอกว่าเขายืมมอไซค์ออกไปข้างนอกเฮ้ยยืมมอไซค์ร้านอาหารเนี่ยขับออกไปเฮ้ยเจ็ดแล้วมันซึ่งมันอันตรายอ่ะ
ใช่พี่
แล้วนี่มันสงกรานต์นะแล้วแบบว่าคนขับรถสาดน้ำเดี๋ยวโอ้โหขับมอไซค์
ถ้าล้มล่ะ
นั่นแหละไปตามหาเลย
โอ้ยไอ้ปากไก่อ่ะ
ปวดหัวเลยทุกคนทำอะไรกันไม่ดูเลยอ่ะเดี๋ยวขึ้นแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย รีบรีบรีบ
รีบ
เราออกไปนานด้วยเนี่ยโอ้โหโอ้โหเราไม่บอกเลยเลย
ถ้าไม่ไปถามเขาก็ไม่รู้อะว่ายืมรถเขาไปอะ
สงกรานต์รถก็เยอะอีก
อืม รถโคตรเยอะเลยเนี่ย เนี่ยรีบๆดิ
โอ้โห หาไม่เจอเลยอ่ะ
เออเนาะ
โอ้แล้วดูคนเล่นน้ำ ไม่รับสายกันเลยอ่ะ โอ้ยอันตรายอ่ะ
ตะไกลด้วย
โคตรวิ่งโคตรซิ่งโคตรแซดโคตรจะเมาจัดเดินใส่อย่างแอด
ทุกคนคะตรงตอนนี้
เปียกมาก
ใช่ข้างหน้าเป็นด่านตำรวจนะแล้ว
ไปไม่ได้ต้อง
เออ ไปไม่ได้เราไม่ใส่ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะ
ต้องรีบกลับรถละ
เออโอ้ยห้องฟอร์มพามาแงนน่ะโคตรแบบ สุดอะฟอร์มคิดว่าพวกนั้นจะเป็นห่วงเราไหม
เป็นห่วง
เป็นห่วงเราเหรอ
นะ คิดไว้นะ
จริงเหรอจริงแต่ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้เรากำลังแบบสนุกกันมากเลย
สนุกมากพี่ดาว
สภาพ
โอ้โห
อืม
โอ้โหเขาดักอย่างนี้น่ากลัวมาก
เออ
จะถามเขาแต่ก็ไม่กล้าถามอาเจดกลัวโดนน้ำสาดอ่ะ งั้นกลับไปที่ที่เราทานอาหารก็ได้
ครับ
เนาะ
เผื่อแกจะจะกลับไปไง
กลับไปที่ เอออย่าเป็นขอแล้วนะ
ทุกคนคะตอนนี้เราพักรถนะ
เฮ้ยพี่ดาวพี่นัทโทรมาหลายสายมากเลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยจริงเหรอนัดโทรมาเยอะมากเลยอะเฮ้ยเอาไง
ไม่ได้รับ
เราจะโดนดุไหมเนี่ย
เอาละ โดนแน่ๆอ่ะ
เฮ้ยรู้สึกผิดเลยอะกี่โมงเนี่ยตอนนี้กี่โมงละ
ห้าโมงครึ่งละ
อืมประมาณเลยอะ
เราก็เข้าไปเลยดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราโทรกลับก่อนก็ได้
แย่
เฮ้ยฟอร์มโทรมาฟอร์มโทรมาโทรกลับมาแล้วฮัลโหลฮัลโหลอยู่ไหนเอออยู่ไหนกันเนี่ยฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่นัทแอบมาเล่นน้ำอ่ะเดี๋ยวก็เข้าไปละ
โอ้โหแอบมาเล่นน้ำเจ็ด
แล้วไม่บอกอ่ะ
แอบมาเล่นน้ำเฉยๆ
เออเราไม่บอกอ่ะ
เดี๋ยวก็เข้าไปแล้ว
เออไม่ได้ไปไหน
เออเป็นอะไรกันไหมน่ะ
แล้วโทรมาทำไมตั้งหลายสายก็ออกไปแค่แค่เล่นน้ำไม่ได้ไปไหนไกลเลย
โอ้โหไม่โทรมาได้ยังไงล่ะหายไปขนาดนั้นน่ะใครจะรับผิดชอบอ่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วแค่เล่นน้ำเฉยๆไม่มีอะไร
เดี๋ยวเข้าไปละกำลังเข้าไปละ
แล้วดาวพาน้องมาอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะเนี่ยดาวรีบรีบกลับมาเลย
โอเคโอเคโอเค
แค่นี้นะ
ไปละ
โอเควางละ
อืมไม่โดนดุ
โดนดุแน่นอนฝากพี่ดาวรีบไปกันเถอะ
ปะ เดี๋ยวพี่ขับก็ได้
โคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตร
นี่ฮะเจอแล้วครับผมข้างหน้าเราเลยนี่เลยแว้นอยู่หน้าเราเลยครับดาวกับฟอร์มเจอแล้วโอ้โห
เฮ้ยร้ายจริงๆอ่ะ
เออ
สองคนเนี่ย
เรียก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 
เฮ้ยฟัง
มันหันมาแล้วหันมาแล้วด่าเลยเจ๊ด่าเลยด่าเลย
ไม่มา
ไปเล่นน้ำมา
แล้วไม่เคยบอกกันนะ
เออ
ไปไหนไม่เคยบอก
แป๊บเดียวอะไรโอ้โห
เดี๋ยวบอกเจออันตรายอีก
เออโอ้โหจอดเลย
จอดจะจอดไม่จอด
โหแล้วขับหนีไปเรื่อยๆเลย
นั่นน่ะเอา
อะไร
ต้องบ่นให้ยับต้องสั่งสอนแล้วดาวนี่พาน้องไปไม่ได้เจ็ดลงก่อนเลย
อะไรเจด
เจ็ดสั่งสอน
อะไร
อะไร
อะไรนี่ดาวเราพาน้องมาทำไมเรามอไซค์เจ้าของร้านมาทำไม
เขาก็ไป ไปเที่ยวสงกรานต์เขาก็อยากไปแว้นแว้น
เอามอไซค์เจ้าของร้านมาทำไม
ไม่ฟอร์มเป็นคนชวนพี่ดาวไปเอง
ดาวก็อยากไปอย่าว่าน้องอย่าว่าดาว
แล้วทำไมถึงชวน ลงเลยลงเลยลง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 
ลง
สนุกแป๊บเดียวเอง
มาเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจดขับ
เออเขาก็ไปเที่ยวกันตาม
ขึ้นรถขึ้นรถเดี๋ยวให้เจดขับขึ้นรถ
ภาษาผู้หญิงผู้หญิงเขารู้กัน
ขึ้นรถขึ้นรถเลยผู้หญิงไม่ต้องขับแล้ว
ไปเที่ยวแป๊บเดียวเนี่ยกลับมาแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีเที่ยวอีกไม่เชื่อพี่ดาวไป
ไม่หนี
ลง
เจดขับขับไป
แล้ว
ลง
เจดขับ
ไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้
เออ ไปเลยนะนี่ดาวมานี่เลยมานี่เลยตัวการตีเลยนี่นี่
ขึ้นรถเลย
เฮ้ยอย่าตีพี่ดาว
แล้วเราไปเชื่อพี่ดาวทำไมเนี่ย
เนาะ
ก็มาเที่ยวทั้งทีก็เลย
ไปเลยไปเลยขึ้นรถ
แล้วไม่เคยบอก
ได้ไหม
เจตีนี่นะ
เฮ้ยขับไปนะรถเจ็ดรถเจ็ดรถ โอ้โห อย่าหัวเราะอย่าหัวเราะสองคนนี้อย่าหัวเราะ
เจจะเป็นไรไหมอ่ะ
ดูเจดิ
ไปเลยขึ้นรถขึ้นรถ
ครั้งที่แล้วเจก็รถล้มไม่เป็นไรใช่ไหม
เจ็ดไม่เป็นไรเจ็ดขับรถได้ขึ้นรถเลยหัวเราะอะไรกันนะไม่ใช่เรื่องตลกเลยเนี่ยใช่เรื่องตลกไหมเนี่ยหนีกันมาเนี่ยข้าวเครื่องไม่ต้องกินมันแล้ววันนี้สั่งกับข้าวมาเที่ยว
แล้วพวกนั้นไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่นั่นแหละโอ้โหแล้วก็
เขาน่าจะไม่ทำละมาสนุกกันไง
โอเค พอนะครับทุกคนคลิปนี้ผมปวดหัวมากเลยชอบกดไลค์ใช่กดแชร์วันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ ตัวการตัวการประจำซอย